2 อาทิตย์ผ่านไปป้าอ้นนั่งให้ท่วมหัวเลยนะคะ โหสวยมากค่ะ อันกินได้และอันกินไม่ได้ สังเกต อันอ่อนนี้ไม่หลบ หลบก็แหวกสิคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บผักกูดฝรั่งนะคะ ผักกูดฝรั่งป่าแรกที่ป้าอ้นมาเก็บแล้วก็แอบจอบไว้ค่ะ 2 อาทิตย์ผ่านไปค่ะทุกคนโตมากแล้วก็ยังโชคดีที่ยังพอให้เหลือเก็บบ้างนะคะ แต่ว่าป่านี้โหสุดยอดค่ะป้าอ้นเดินเข้าแป๊บเดียวเห็บขึ้นเต็มเลยค่ะป้าอ้นใส่ถุงมือเพื่อไม่ให้เห็บมันเข้านะคะ เพื่อป้าอ้นพูดผิดหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เห็บนะคะ ไม่ใช่เห็ด นี่ค่ะ ยังยาวพอเก็บนะคะ ไหนๆป้าอ้นก็คิดว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูความแตกต่างหรือว่ารีวิวชัดๆระหว่างต้นที่กินได้และกินไม่ได้นะคะ ก่อนจะรีวิวให้ดูเดี๋ยวหักอันนี้ก่อนนะคะ อุ้ยนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เห็บหรือไรเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะลักษณะยอดอ่อนของต้นเฟิร์นที่กินได้นะคะ มันจะไม่มีขนค่ะ ขนไม่ติดนะคะ ข้อออกมันก็จะออกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวติดอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูอีกต้นใหญ่นะคะ ผักกูดฝรั่งก็เป็นพืชตระกูลเฟิร์นชนิดหนึ่งที่กินได้นะคะ ที่เดนมาร์กเขาจะเรียกชื่อว่า strudsvinge ก็คือเป็นปีกของนกกระจอกเทศนะคะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยค่ะ จะคล้ายปีกนกเลยนะคะ อันนี้คือปีกนกปีกเก่า <laughs> ปีกนกใบไม้ที่คล้ายปีกนกจากปีที่แล้วค่ะ มันก็จะยังอยู่นะคะ แต่ไม่ได้อยู่ทุกต้นนะคะ จะอยู่เป็นบางต้นนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นให้ดู แต่ว่าป้าอ้นขอติดเนี่ยอันอ่อนก่อน เพราะว่าอันที่ถ้าเป็นคู่แฝดที่กินไม่ได้ มันจะไม่มีแบบนี้นะคะ โชคดีค่ะ ที่มาวันนี้อ่อนได้กิน โอ้ยนั่นหล่น อันนี้ก็เป็นบางต้นที่ไม่มีปีกนกขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตมองกลุ่ม ต้นใกล้ๆกันก็บางต้นจะมีค่ะ อย่างเช่นต้นนี้เต็มเลยค่ะ ต้นนี้ก็มีตั้ง3ใบค่ะ นี่เดี๋ยวเก็บอันยอดอ่อนนี้ไปด้วยเลย รีบเก็บนะคะป้าอ้นอย่าลีลาวันนี้เพราะว่าเห็บเยอะค่ะ ดูค่ะสองต้นนี้งาม คักงามแน่ดูสิสะอาดมากค่ะ สวย เพราะว่าป้าอ้นอย่างที่บอกนะคะป้าอ้นชอบกินก้านมันค่ะก็เลยว่าสวย เดี๋ยวป้าอ้นเด็ด ตรงนี้หมดหรือพอเนี่ยค่ะป้าอ้นก็จะไปหาต้นคู่เหมือนมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะคะ อันนี้ก็ยังสวยอยู่ค่ะ ดูอันนี้นะคะโอ้สวย ผักกูดฝรั่งป้าอ้นขอแนะนำให้ลวกก่อนนะคะ อันอ่อนนี้ไม่หลบ หลบก็แหวกสิคะ เก็บไปเก็บมือมาถุงมืออีกข้างขาด ขอแวบไปใส่ถุงมือ เดี๋ยวป้าอ้นขอหักอีก2กอสุดท้ายนะคะ ไอ้หัก นี่ค่ะทุกคนยังอ่อนๆอวบๆสวยค่ะ แต่ทุกคนดูข้างหลังป้าอ้นสิคะนี่ป้าอ้นนั่งให้ดู โอ้ยตัวโต เนี่ยค่ะ2 อาทิตย์ผ่านไปป้าอ้นนั่งให้ท่วมหัวเลยนะคะโหสวยมากค่ะ มีหน้าค่ะเขาบางคนเขาถึงปลูกประดับที่บ้านนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปหาคู่แฝดผักกูดฝรั่งที่กินไม่ได้นะคะไปค่ะ ค่ะทุกคนแล้วป้าอ้นก็มาเจอผักกูดที่กินไม่ได้แล้วนะคะคือว่าต้นนี้ไม่ต้องไปหาไกลค่ะคือว่าไปตรงไหนมองไปตรงไหนก็เจอค่ะเดี๋ยวป้าอ้นให้ดูนะคะป้าอ้นมาทันทั้งอันที่ยังโผล่และอันที่ใบ แก่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่ โตแล้วหรือว่าแก่แล้วนะคะสังเกตดูตรงใบของมันนะคะ ตรงก้านใบเนี่ยค่ะจะเป็นขน ผักกูดฝรั่งที่กินได้จะไม่มีขนนะคะเดี๋ยวเราไปดูต้นเล็กกันค่ะ นี่คือต้นเล็กที่เพิ่งโผล่ค่ะ ดูค่ะ ขนเต็มเลยค่ะ ตัดไม่ออกดึงไม่ออกนะคะ โห แต่กอหนึ่งขึ้นเยอะกว่าไอ้ผักกูดที่กินได้นะคะดูค่ะโอ้ติดเสียงหัก อยากบอกว่าหักมันกว่าอันที่กินได้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูอันอวบๆสวยอยู่ฝั่งนู้นนะคะนี่ค่ะ งองุ้มใหญ่สวย ฟังเสียงนะคะ โอ้ยหักอันที่กินได้บ่หักมันขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะคะ จะไม่มีปีกนก ป้าอ้นพูดผิดอีกแล้ว ป้าอ้น จะไม่มีขนนกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จะใบมันก็จะล้มไปเลยนะคะจะไม่มีขนนกตั้งอยู่ เนี่ยค่ะมองไปทั่วๆกอไหนก็ไม่มีค่ะ ดูค่ะ ป้าอ้นหวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะไม่มากก็น้อยค่ะนี่ค่ะอันกินได้และอันกินไม่ได้ สังเกตง่ายมากค่ะ ป้าอ้นอาจจะทำคลิปรีวิวช้าไปนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเผื่อปีหน้านะคะเผื่อปีหน้าป้าอ้น หาไม่ทันที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูก็ถือว่าคลิปนี้ก็ยังมีประโยชน์ปีหน้าและปีต่อๆไปนะคะป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามทุกกำลังใจและคำแนะนำดีๆที่ให้ป้าอ้นนำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อทำคลิปดีๆต่อไปค่ะโอ้ยลิ้นพันกัน แต่ก่อนจากกันวันนี้ก็นอกจากฝากทุกคนกดไลค์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป้าอ้นแล้ว ป้าอ้นอยากมีคำถามว่าไอ้ต้นข้างหลังป้าอ้นนี่ คือผักกูดกินได้หรือไม่ได้คะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ